เออครับด้านหลังครับโอ้โห เออ เหมือนไม่ตัวใหญ่ไปเลยครับโอ้โห ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลยดิ ใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้อ่าไปใส่บอลได้เลยครับมาอีกแล้วโอ้โห ใหญ่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ ใหญ่สำไหนใหญ่กว่าเมื่อกี้วะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่โอ้โห มาเบิ่งครับใหญ่สำไหน มาครับมาเบิ่งใส่ครับสองตัวนี้โอ้โห อันนี้อีกลูกนึงครับ โอ้ ปูนอีก โอ้ นั่นนั่นไปแล้วไงอีกแล้ว บ่แม่นน้ำมันน่าจะเป็นรุ่นหนึ่ง บางอย่างลึก
บ่
อืมต้องไปเสียมเจาะเลิกแห้ง
เป็นถ้ำบ่
เป็นหูเห็นบอกมันจ่อจัวพัง
ก็แต่ว่าปลาดุกงามอยู่
เงินป้าเอีย
ป้ายังก็มีแค่อุ้ยที่เบิ่งป้า
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าป้าหยัง
อืม
ป้าหยัง
โอ้ยสมป่าถิ่นหลายเติบ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ พี่น้องกำลังรับชมคลิปในสอนอีสานยุคใหม่ครับ
เฮ็ดรถใหม่แล้วบ่นั่น ฮะ
เฮ็ดไหม
โอเคพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านหนองไผ่ครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาเขียนมาเขียนกันจะบ่เฮ็ดหัวกะโหลก
มาสูบสระของอาวทวัด อ่า มันเป็นสางหน่อยครับเป็นสางหน่อยแต่น้ำนี่คุ้นๆครับสูบลงมานี่สมกันแน่ครับกับน้ำคุณ ป้าเพิ่นหลายอีหลีอ้นสิเบิ่งครับนี่อ้นมีหลักฐานยังไงเบิ่งครับนี่ ปกติเขาสูบสามาสิพอแต่พวกปลาเข็งหน่อยนะครับนอที่ปลามันค่ายออกปลากระเดิดปลาเข็งหน่อยจังซี่ ปลาเอียงครับที่กินต้นใหญ่ถึงขนาดนี้ได้ครับ
โอ้ยป้านมันมีปลาเค็งหน่อยกิน
<laughs> มันเลยมีปลาใหญ่แล้วบ่
ก็กระลำป้าใหญ่เว้ย
นี่ครับปลาดุกใหญ่ทั้งโตครับนี่มันกินเข้าไปได้นี่
แล้วล่ะบ่
เดี๋ยวคอยเบิ่งกันครับว่าเป็นปลาเอียงครับในน้ำครับ แต่อุปสรรคครับถูกสระต้องมีอุปสรรคนะครับเด้อมาเบิ่งอุปสรรคของสระนี่ครับ เบิ่งมันพังลงมาครับนี่ขาวๆนี่คือมันพังไหมเด้ เนาะมันพังไหมอ้อมสระเลยอันที่เห็นสีขาวๆนี่ มันก็พังลงมาถมป่าครับนั่นคือ ข้อเสียแต่อุปสรรคของมือนี่เขาต้องได้จกป่าอยู่ในใต้ดินเตียนพังลงมานี่ครับ
นั่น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 
โอเคเดี๋ยวติดเครื่องขึ้นรอบนี้พี่น้องพยายามสังเกตไว้ครับเด้อว่าปลาใหญ่ตัวนั้นมันคือปลาเอียงครับแล้วก็สีใหญ่ซ้ำใดเบิ่งครับ
ป้าใหญ่
นี่ครับนี่พยายามเพ่งเล็งมองนี้ไว้ครับ คนรู้สึกว่ามีประเด็นนะครับอยู่มองนี้นี่เบิ่งก็หยาดีๆครับ มันยกขึ้นยกลงได้ สานี่บ่ธรรมดาดีครับสานี่หน่อย บ่น่าสิแม่นตัวนี้ครับเพราะว่าตัวนี้ยังน้อยครับ มันมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ มันลงต้มเบิดแล้ว <laughs> เออครับด้านหลังครับโอ้โห โอ้โหครับด้านหลังโอ้นะเหมือนปลามันลุ่มอยู่หัน อ่าไปทั้งหลังครับ ไงๆครับ โอ้น่าสิผ้าเบิ้งนะครับบ่แม่นแล้วครับมันไปด้านหลังแล้ว <laughs> ก้มต่ำบ่ได้เลยมันสิเต้นเต้นส้นคน <laughs> ขึ้นบ่น้ำ ไอ้พี่น้องเมืองปลาดุกครับ โอ้โหสะเพิ่น
น้ำขึ้นบ่น้ำขึ้นบ่
โอเคครับพี่น้องครับมาจับปลาด้วยกันครับคงสีผ่อนเครื่องลงมาได้นะครับนอกจากน้ำมันแห้งเอาเลยลุยเลย เอาเบิ่งกันครับว่าผู้ใดสิได้ปลาใหญ่กว่ากันครับ มันนี่สอนเนาะบ่ได้ ปลามันลงต้มนะครับเด้อเดี๋ยวต้องค้นหาในต้มอีกครับ อ่าบ่ได้น้อยซ้ำนี่เด้ ปลาปลาดุกครับมีแต่ตัวใหญ่ครับ ปลาคอนี่ใหญ่แห้ง <laughs> ตัวใหญ่บ่รู้ป่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นไปหรอ
บ่ เวลาตัวใหญ่ขึ้นไปพุ่นแล้วครับ มันก็ลงมันลงลงแต่ปลาหน่อยสิครับ อ่าบางทีเสียงดังขออภัยด้วยครับเด้อ นี่ครับตัวใหญ่ครับ เออ มันเป็นใหญ่แบบจัมโบ้เลยครับประมาณใส่ใหญ่เป็นใส่เป็นใส่จัมโบ้เลยครับ <laughs> ปลาแลนสวดสวดอยู่ อันนี้หู้เอาไว้ก่อนก็ได้มันมันบอกไปใส่ดอก ถ้าจกตรงในต้มมึง
โอ้โหที่เป็นขวัญของเต้าเว้ย
ปลายังปลาดุกบ่
รู้เต็มเลย
มันมันบอกไปใส่ดอกเขาจับในต้มก่อนก็ได้ เออ มันไม่ตัวใหญ่ไหมครับโอ้โห ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลยดิ ใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้
เฮ้ยร้านพี่มันพี่หางมา
อ๋อ อ้าวครับตัวใหญ่กว่าหมูครับ โอ้ปลาปลาใหญ่หลายกว่าปลาหน่อยเด้ครับ ปลาดุกกับต้นตัวใหญ่ปลาดุกกับต้นตัวใหญ่เกินปลาดุกกับใหญ่แห้ง เออ นี่ครับบางตัวปลาดุกตัวนะครับด้วยไม่แต่จะสีเลยครับรุ่นแขนนะครับ ไม่แต่รุ่นแขนเลย เบื้องตีครับโต้ปลาดุกครับ <laughs>
ไปยังนี่
ฮะ <laughs> ด้ามสวิง ยางยางมาได้เด้อกันยางมาได้ แต่ต้องหาในต้มมานำเด้ แต่ต้องหาในต้มมานำเด้อขันมาเลยเด้อ ขันสู้ตัวใหญ่เลยบอกเลยเด้อ
ใส่ผมว่าอยู่นี่หัวกันงงแงนกันว่า
ปลายัง
ก็รู้
ปลาดุกโอ้ ชนะปลาดุกอัดกันอยู่นี่ครับแน่นอนครับปลาดุกนี่มักมักครับ ปลาดุกมักน้ำไหลๆสิเด้อโอ้
บ่ขึ้นหรอกไม่พอบอกบ่ขึ้นพอดินมันดินแน่นเลย
แน่ เฮงได้บ่นี่ เปิดหูหน่อยๆเอ้ามันสิได้อยู่บ่
โอ้ไปบ่ได้มันจะหางป่า
<laughs> เปิดเอามือลงมาเลยครับปลาดุกมันหลายแห้ง มันเลยเปิดน้ำบ่ได้ ว่าปลาดุกใหญ่เลยนะ ไอ้น้องน้องลงมั้งครับในหลุมนี่ครับ มันเป็นหลุม นะ
สุดแหละ
มันบ่ลงเลือกนะ
จำขาเนี่ย
มันลงมันลงในสายยาง
โอ้โหสายยาง บ่ท่านใดไปใส่เลยครับตอนนี้โยแค่ตำแหน่งเดียวอยู่มันไปยากนะครับเด้อต้มมันระดับเอวเลย ค่อนข้างเลือกถึงเลือกมากเด้ ต้มซานี่ ไปยากเลยจับปลาได้ซาครับ แต่ปูในหัวกะโหลกนี่จับเหมือนมือกับบ่แล้วนะครับนี่ มันหลาย
จะหางมัน
อือเขาออกเลย มีแต่ปลาดุกอย่างเดียวครับไอ้นี่ บ่มีอันอ้าวครับมีสัญญาณมาครับว่าตัวใหญ่ ใหญ่สำใดใหญ่กว่าเมื่อกี้วะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่โอ้โห มาเบิ่งครับใหญ่สำใด กำสองมือเลย มาครับมาเบิ่งใส่ครับสองตัวนี้โอ้โห ตัวเดียว อ้าวแต่ตัวนึงครับ มันนอนเฮียงกันเลย อ้าว นอนเฮียงกันเลยครับบ่ท่านได้หาเลยครับตัวใหญ่บ่ได้น้อยตัวนี้ดอก จะขายด้วย
ลุกลุกลุก โอ้สามสี่ทีว่าเอาผิวที่ไหนวะ
เอาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ปลากั้งครับ อ่ามองนี่เหมือนสิเป็นหลุมเลยเลยผมรู้สึกว่าปลาใหญ่อยู่ด้วยกันเลย
เนี่ยยกไปจำมันเงียงมันยกไปไหน
อ้าว
ได้
เป็นไงครับพี่น้องครับสานี่เป็นยังไงครับสาหน่อยๆนึง แต่พอสูบลงเห็นแต่หลังปลาเลย อ่าไปใส่บอลได้เลยครับมาอีกแล้วโอ้โห ใหญ่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ เต็มตาเลยนะเห็นเหรอ โอ้ครับตัวนี้ใหญ่แห้งครับ เป็นเจ้าถิ่นของสานี่ได้บ่คนยันแต่แมนครับยันแต่ต้นนี้แหละที่เป็นเจ้าถิ่นใหญ่ที่สุดครับ อาด อยู่หม่องเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกครับเสือเลยนี่เดี๋ยวก็มีอีก
ได้ป่ะ ลงแล้วป่ะ ลงได้แล้ว โอ้ยพวกคนนี้หลงไปไหนได้ตาย
ปอเอาตะการนั่นขึ้นไปล้างเด้อ มันมันแหน่นแห้งมันแหน่นแห้ง เอาหลัวมากเลย
โอ้ได้
เนี่ย นี่ครับบริเบิ้งครับป้าครับนี่ บ่มีปลาอื่นผสมเลยครับมีแต่ใส่บิ๊กโอ้แต่ตัวนี้มันใหญ่แห้งเลย ใหญ่เกิน อ้าว <laughs> ปลาครับ
ไอ้หูมัน
หักบ่ล่ะ หักหัก เป็นทหารแสบ
บ่มีเสือกป่ะ
เออเอาเสือกตัว บ่เสือก
อ๋อ
เสือก
มันจะได้เก็บไหมบ้าเนี่ย
สิได้เก็บไหมนะ
อย่าว่าปลาดุกพัก เอาเงียงสังออกมาเลยเว้ย
เอาครับเทตกาให้ไหมแล้วเพราะกระจับปลาคนใหญ่ใส่กี่ครับ มาลุยกันต่อครับยกที่สองครับตะกร้าแรก อันสองตะกร้าครับไปแล้ว
ไปไปทางฝุ่นก็ได้
อ่า ตัวนี้ก็ใหญ่กันครับ ว้าใส่ด้วยกันปัดเลย ไปไปครับคุณ มันลมครับหมองอุ่นหมองอุ่นยางได้ครับหมองทั้งคุณเป็นยางไปเลย นี่ครับบริเวณครับนี่อีกหลุมหนึ่งนะครับเด้อทีเป็นหลุมใหญ่มีป้าหลายอีกหลุมหนึ่งครับ อันนี้มีสัญญาณมาว่าจับปลาเขาใหญ่ได้อีกแล้ว หนึ่งมือ บ่ ยังสุกสอนอยู่ครับ โอ้ ย หลุมอ่อนนี่หลายแห่งครับ เอา หลุมใหญ่ เอาผ่านมาสองหลุมเลยครับพี่น้องสังเกตตรงบ่ครับ อันนี้อีกหลุมหนึ่งครับ <laughs> โอ้ <laughs> พูดอีก โอ้ มันอะไรไปแล้วไงอีกแล้ว ป้าค่อนข้างแข็งแรงครับซานี่น้ำคุณครับแข็งแรงแข็งแรง หาวดิ ลายปะ หลุมนี่นะ
มันหมด
ตกโจลงเลิกๆเห็นเลยล่ะ
ตัวนี้น่าจะประมาณสองโลห้า
<laughs> ใหญ่อีกแล้ววะ เหมือนเหมือนเหมือนนี่เลยครับมีสัญญาณมากครับว่าตัวนี้ใหญ่แห้ง ไหนใหญ่เสริมไหน โอ้หน้าสองคุณตัวนั้น โอ้จับทีละสองละสองเลยครับตัวใหญ่ สุดแขนเลยเลยครับมองนี่ลงไป สุดแขนเลย ปลาใหญ่มันโดดลงเลยเลย
หางมัน โอ้โห ล่ำ ฮะ มันต้องขอทุบหัวกระโหลกไว้
สองคนเป็นคู่หัวกันหลงแล้วเนี่ยปลาดุก งัดออกกับอะไร
โอ้โหใหญ่แล้วมันที่ตกเงี้ยมันเห็นบ่มัน
เออ เงียงครับเงียงอยู่หัน ปลาดุกนี่บ่ค่อยได้จับกันเท่าใดนะครับปลาคอมันหลาย ปลาดุกมันเป็นปลาที่เขาซอกหรือพี่ดี มันบ่ทันได้งัดศอกก็ศอกครับ
หยิบหางตัวหางขาดละ
มองก็เก้าดีครับมีอีกตัวหนึ่งอีกแล้ว มองก็เก้าครับ เออ ตัวนี้ใส่ตัวไปครับนั่นบีบีปลากั้งขึ้นมา
อะไรที่ตะวันที่ไหน
อีก มีอีกแล้วครับมองเดียวเดียวนี่ครับมันไม่ยั้งมองนี่ สอดสอด โอ้โห มีอีกวะ มองนี้รู้สึกว่าสิได้เป็นสิบโตแล้วครับมองเดียวเลยนะครับมองอื่นบ่นับ มองนี้ได้เป็นสิบเลย เหมือนปลาร่วมกันอยู่เลยครับ ขาขาเหมือนปลาคอใหญ่
ตัวใส่แม่กับมีแค่ป่ะ
แต่มัน เออ อันนี้มันเป็นปลารวมครับในนี่ตัวนี้สิหลายครับในถังนี่ นี่ครับ
ปลาลึกปลาลึก
เกินเกิน นี่ครับนี่คือผลงานของสระนี่ครับ ตัวใหญ่ครับหลายครับตัวใหญ่หลายแห้ง
ฮะ
นี่ครับนี่
แย่ลงไป
มันบ่ไปลงสระ
บ่ได้แน่มึงแล้ว
นี่ละ
เอาน้ำได้ยีมาให้ล้าง
นี่ หลายแห้งนะครับมันบอกว่ามีตัวหน่อยเลยเนี่ยไปมีตัวใหญ่
ล้าง
บุยปลาหน่อยเลย
ปลาหน่อยไปใส่มีแต่ตัวนี้
อืม
เนาะ
ป้าหน่อยมันถมเบิดบ่ ป้าหน่อยมันกินเบิดมันมีป้าหน่อย
โอ้ยปลาสีฟ้า
ปลาคอใหญ่หลายป้าหน่อยใช้ถึงหยัง
ปลาเป็นปลา ตัวใดไงกูหมู
คือบ่มีป้าหนีลงบ่
เขาว่าให้ต้องกู้เลยเป็นที่ทาง
โยกว่าหนีแน่ให้ดินมันออก
ปลาสลิดตัวใหญ่แห้ง คืออะไรเป็นบางบ่อ
เออบ่
โอ้
นี่ครับพี่น้องครับเป็นไงครับสระหน่อยๆนึงครับ
น้ำที่แห้งปลาดุกคือหลาย มันหนาเที่ย
แต่พอสูบลงมีแต่ปลาคอใหญ่นะครับมันหนาหนานี่แล้ว
บ่บ่หลาย
ถึงยามนี้แล้วครับมันก็มีแต่ปลาคอใหญ่สินะครับปลาคอใหญ่มากินปลาหน่อยเบิด
คือที่เห็นบอก
ยิงปลาตัวหน่อยแห้งบ่ค่อยรอดนะครับสามันบ่มีใหม่ให้ปลาหน่อยมันหลีได้
ตัวนี้จะโตนำ มันอยู่ข้างคนตัวนี้
มาเดี๋ยวมาเบิ่งจำนวนปลาคอใหญ่ครับว่าสานี่สิได้จักโตครับมานับเลยครับเอาเลย เดี๋ยวจะแนมให้ ปลาก้างกันนับไปครับเด้อเอาใส่ด้วยกันเบิดเลยครับเป็นปลาใหญ่เบิดเลย
ออกได้
อู้ตัวนี้มันก็ใหญ่เกินมันตัวนั้น
เออ
ปลาสองตัวกว่าครับ
นี่คึมคึมอยู่เอากูตกใจว่าเป็นไง
<laughs> ปลาสองตัวกว่า
อืม
เอาเลยใส่เลยนั่นละ เอารุ่นนั่นละไปต้นไป
ต้มบ่ต้องจับแห้งต้มสู้ๆซะเลย
เออจมท้องมันโยนใส่
โยนมาใส่เลย จับแห้งมัน
เท่าไหร่
เนี่ยบ่ได้นับไม่เลย
อ่าสิบแล้วสิบ
สิบเอ็ด อ๋อ
สิบสองตัวแล้ว เต็มเหรอ
บ่เอาใส่นี่มันจะได้เอาไปเทใส่ได้เลย
นี่ครับยังยังอีกหลายครับได้ครึ่งหนึ่งแล้วได้สิบสามตัวละ
อ่า
ปลาป่าใหญ่เกือบสามสิบตัว
เท่าไดล่ะแปด เห็นไหม
แม่นหมดเลย
สูง ไปช่วยนี่สิ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ คุณถ้าคุณเอา
โอ้เบิดแล้ว
ด้วยเลื่อนรถ
เบิดแล้ว
สิบเจ็ด
โอ้พอมันสิน้อยให้นะ ประมาณนี้แหละมีอีกบ่
นั่นละ
เบิดแล้วยี่สิบเจ็ดโตป่ะ ถึงเบิดยี่สิบเจ็ดโตครับเบิ่งติครับว่าคือคือต้นใหญ่อย่างเดียวเลยครับ นี่ครับนี่ ยี่สิบเจ็ดโตครับ
ระวังเงี้ยคนด้วยนี่ด้วย มันอยู่ใส่บ่มีอยู่ในเพระวังเลย
มัน ก็เคยเห็นปลาใหญ่หลายอยู่เลยครับของสาอื่นๆแต่สำหรับสาหน่อยมันบ่ได้
มันผสมกับว่าเป็นตะมี
มันบ่ได้สิมีง่ายๆเลยครับอ่า โอเคเดี๋ยวเอาไปเทเบิ่งเลย นี่ครับปลาที่เหลือก็ยัง มันก็ยังบ่หลายครับมันมันบ่คือปลาขอใหญ่นี่ เบิ่งปลาขอใหญ่จะก็จะเป็นรัวแล้วเป็นเข่งแล้ว ตัวนี้มันบ่ได้หลาย
นี่ไม่ใช่ใส่
ปลาใหญ่มันหลายเกินครับ
ลงถัง
แต่พี่น้องครับสำหรับปลามื้อนี้คงสิบ่ได้ขายแล้วก็ถ้วยบินให้พี่น้องเบิ่งครับเด้อเนื่องจากเป็นสาของอ้าวครับมื้อนี้มาสู่ให้เพิ่น อ่าสาอ้าวเป็นสาสุดท้ายแล้วครับของเพิ่น อ่าคอยไปเบิ่งสาอื่นอีกก็ได้ครับสานี้ก็ มีจำนวนมาให้เบิ่งอยู่พี่น้องก็ทายราคาในใจเบิ่งก็ได้ว่าสูบสาประมาณนี้เวลาไปขายได้เป็นเงินจักบาทก็ลองทายกันมาแต่อ่นบ่ได้ไปขายเบิ่งครับเด้อ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมตั้งแต่จนจบขอบคุณทุกกดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันดีแต่พบกันคลิปหน้าของลาพี่น้องที่กันนี่ครับผม สวัสดีครับ